แนะนำตัวสักนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับผมอาทอัศนัยนะครับศิลปินลูกทุ่งจากลูกทุ่งไอดอลครับ
ค่ะตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างคะ
ตอนนี้ก็ถือว่ากำลังมีโปรเจกต์ใหญ่ที่จะมีคอนเสิร์ตแล้วก็มีผลงานทางช่อง 7 ก็คือรายการลูกทุ่งไอดอลครับซึ่งเขาก็จะรวบรวมเซียนที่มีความเก่งในเรื่องของความเป็นลูกทุ่งสูงมากเงี้ยครับเอามาแข่งขันกับทางท่านผู้ชมทางบ้านตอนนี้ก็กำลัง เป็นที่ยอมรับของสังคมเขาเรียกว่าอะไรนะแฟนเพลงเลยเพราะว่ากระแสเป็นอันดับหนึ่งเลยครับตอนนี้
อ๋อค่ะ
ถ้ามีเพลงใหม่ปล่อยอะค่ะ
ตอนนี้ครับ
ผลงาน
ตอนนี้ผลงานของอาร์ตมีเพลงหนึ่งที่ปล่อยได้ประมาณ2 เดือนแล้วก็ยอดวิวกำลังมาแรงเลยครับเพราะว่า
อืมยอดวิวเป็นยังไงบ้างคะ ค่ะ
มันไปตรงกับเรื่องราวของ คุณแตงโมแล้วก็คุณเบิร์ตเนี่ยครับซึ่งเป็นเพลงสวรรค์แกล้งรักมันเป็นเพลงที่มันเป็น
อืม ค่ะ
นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องราวความรักเลยมันตรงมากแล้วก็แฟนเพลงกำลังแบบ อินกับเรื่องนี้ด้วย
อินเนาะ ช่วยร้องสั้นๆสักนิดหนึ่งได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับ
ค่ะ
ดังบุพเพ เราสองคนได้มาเจอกัน ดังโชคชะตาพาเธอ มาแกล้ง ฉัน และพลันแยกเธอคืนไป
อื
<laughs> สั้นไหม
มเพราะว่าค่ะ
<laughs> ครับ
ค่ะสุดท้ายนี้ช่วยอวยพรให้
ครับ
Thainews เนื่องในวันครบรอบ2 ปีหน่อยได้ไหมคะ
ก็ สำหรับตัวอาร์ตนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับแล้วก็ขอให้ Thainews มีแฟนเพลงหรือว่าแฟนรายการหรือว่าแฟนทุกคนที่ติดตามข่าวสารนะครับเยอะๆเลยนะครับแล้วก็ขอให้เป็น
ค่ะ
มหาเศรษฐีเบอร์หนึ่งไปเลยนะครับขอให้รวยๆนะครับ
<laughs> ค่ะ
โอ้โหเห็นว่าตอนนี้ก็มีธุรกิจเป็นของตัวเองแล้วพี่ธุรกิจอะไรคะ
ตอนนี้ก็หันมาเปิดร้านอาหารอีสาน
โอ้โหแถวไหนเอ่ยเป็นยัง
อยู่ตลาดบัวทองครับจังหวัดนนทบุรีครับก็
อืม
เราเองก็มีความชอบในเรื่องของการกินอาหารอีสานอยู่แล้วทีนี้ก็ในช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยเราเองก็ผันตัวมาเป็นนักธุรกิจในการเปิดร้านอาหารไปเลยนะครับเพราะว่าในช่วงรองานมันก็ยังจัดงานไม่ได้ในช่วงนั้นก็เลย
ค่ะ อ๋อ
มาเปิดร้านแล้วก็กระแสตอบรับดีมากจากแฟนๆที่อยู่ฝั่งทางนนทบุรีกรุงเทพมหานครอย่างเงี้ยครับก็จะเดินทางมาหากันบ่อยมากนะครับ
โอ้โหดีมาก
ก็ ต้องฝากด้วยนะครับฝากแฟนๆ
ๆค่ะ
ทุกๆคนทาง Thainews ด้วยนะครับถ้ามีโอกาสก็ไปอุดหนุนที่ร้านได้นะครับ
ค่ะอยู่แถวไหนนะบอกพิกัดนิดนึง
อีกทีนะอยู่ที่ตลาดบัวทองครับอยู่ตรงข้าม ไทยวัสดุหรือว่าถนนที่จะไปทางสุพรรณบุรีครับก็ถ้าไปไม่ถูกก็เปิด GPS ได้เลยว่าร้านสะออนแซบนะครับร้านสะออนแซบตลาดบัวทองก็จะพบเจอกันนะครับ
ค่ะฝากไว้ด้วยนะคะร้านสะออนแซ่บนั่นเองค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
แซบ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ